สบายดีสบายดีสวัสดีนำเด้อเบิดสุขุสุคน สบายดียามมื้อเช้าเนาะพี่น้องเนาะสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้ก็ แดดออกหน่อยหนึ่งพี่น้องลมๆหนาวๆคือเก่าหั่นแหละ อากาศก็เย็นแฮงพี่น้องโอ้ยกลางคืนนี่บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยเย็นแฮง มื้อนี้ก็บ่าวแพงก็สิพามาเบิ่งเนาะได้ออกมานาสิมาเฮ็ด ไถเฮ็ดสวนปลูกผักพี่น้อง ไถนาเฮ็ดสวนปลูกผักเนาะน้องแตงมาสิปลูกหมักแตงกับหมักถั่วพี่น้อง บ่าวแพงสิปลูกผักชีไทยกับผักชีลาว แล้วก็เป็นโอเนาะปลูกโอนำข้างล่างบ่าวแพงนี่ก็เป็นหมักถั่วเสียนเด้อพี่น้องเด้อ หมักถั่วเสียนหลาย กำลังดกพี่น้องมาเบิ่งมาชมกันเนาะ นี่พี่น้องหมักถั่วเสียน กำลังเป็นหมาก พี่น้อง นี่มันสิแก่แล้วเนาะ ใหญ่แล้วอันนี้นะ ใหญ่แล้วแก่ หลายพี่น้อง เดี๋ยวแม่บ่แพงก็ได้เก็บแล้วพี่น้องนี่ ตัวนี้เริ่มเหลืองแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มเหลืองแล้ว ดกขนาดพี่น้องเอ้ยหมักถั่วเสียนนะ ตอนนี้ก็ เอาไปห่อข้าวต้มเห็ดหวานพี่น้อง หวาน มาทางนี้พี่น้อง เอื้อยบ่าวแพง ลงไปเอาเทาอุ้ยหนาวๆเนี่ยยังไปเอาเทา นี่เพิ่นสิเอาเทาไปลาบพี่น้องโอ้ได้หลายนะ เทางามพี่น้องเทางามมาเอาเทาในหนอง
งาม ไปลาบตอนเพล
สิไปลาบต้นเพนเพิ่นเนาะ เฮ้ยหนาวๆเนี่ยนี่บ่แพงบ่ไหวได้ลงน้ำนี่เนาะ หมักถั่วเสียนพี่น้อง กำลังดก นี่อยู่สวน พอบ่แพงกำลังจูดต่อเพื่องอยู่เนาะ จูดต่อเพื่อง เมื่อวานนี้น้องแตงมา ลกต่อเพื่องออกพี่น้องลกต่อเพื่องออกจากไหนา บ่แพงก็สิไถใส่นี่เลยพี่น้อง ไถ สูบน้ำเข้ามาเนาะ ลกต่อเพื่องออกแล้วก็จูดแล้วก็ บ่แพงสิไถ บ่มน้ำมาให้มันไถง่ายเนาะเพราะว่าดินมันแข็งเลยพี่น้อง บ่แพงสิไถแล้วก็สิปลูกใส่นี่เลยพี่น้องปลูกผักใส่ บ่แพงสิเฮ็ดแบบ เศรษฐกิจพอเพียงพี่น้องปลูกกินบ่ต้องซื้อไผเนาะ เศรษฐกิจพอเพียงตอนนี้ก็สูบน้ำขึ้นมาพี่น้อง สูบน้ำ ก็ถ้ามีพอขายได้บ่าวแพงก็ขายเนาะ ถ้ามีพี่น้องมาขอก็บ่าวแพงก็ให้ เทื่อเฮือนบอกเฮือนบุญเขาเจ้ามา บ่าวแพงก็เอาไปทำบุญนำเนาะ เป็นจักรสูบน้ำ สูบน้ำจากหนองนี่แหละพี่น้อง หนองเจ้าของ สูบน้ำ บรรยากาศเนี่ย อุ้ย ลมวอยๆ พี่น้อง พ่อบ่าวแพงก็จูดต่อเฟืองเนาะ จูดต่อเฟือง จูดแล้วก็สะลงไฮ่นาพี่น้อง เพื่อให้มันเป็นผุ่นเนาะ เป็นผุ่นแหละ อีกอย่างก็บ่ต้องเปลืองเงินซื้อปุ๋ย เป็นผุ่น มันก็เป็นปุ๋ยลงเลยพี่น้อง จูดแล้วก็ดับพี่น้อง ไฟลาม พ่อแม่บ่าวแพงก็เป็นคนดับ หากะหดสวนแล้ว เดี๋ยวบ่าวแพงสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งหมากถั่วเสี้ยนในสวนเนาะ หมากถั่วเสี้ยน บ่แม่นส้มผักเสี้ยนเด้อพี่น้อง หมากถั่วเสี้ยน ต้นน่ะแห้งแล้วพี่น้อง แต่ว่าอยู่สูง <laughs> แห้งเบิดแล้ว พอเก็บได้แล้วเนาะ นี่ เบิ่ง หลายคักพี่น้องเอ้ย หมากถั่วเสี้ยน เฮ็ดหวานห่อข้าวต้ม โอ้ย เฮ็ดได้หลายอย่างนะพี่น้องเอ้ย หมากถั่วเสี้ยนนี่ ขายกะเป็นราคาอยู่เด้อ หมากถั่วเสี้ยน กกหมากหุ่ง กกกล้วย เดี๋ยวบ่าวแพงสิพาเข้าไปเบิ่งในสวนเนาะ หลังจากบ่ได้ถ่ายไปหลายอาทิตย์แล้วก็บ่าวแพงปลูกหยังแหน่เพิ่มขึ้น เพิ่มเติมขึ้นเนาะ อันนี้ก็มื้อนี้สาวแพงป้าเมาสิออกมาหลกเนาะพี่น้องเนาะ หลกไปแจก ตามที่คุณแม่ละไม้เพิ่นบอกไว้เนาะ แล้วข้าวแล้วน้ำ เพิ่นให้เอาผักนี่ไปแจกชาวบ้านให้ได้กินนำกัน เพิ่นว่า เพิ่นมาสนับสนุนบ่าวแพงเป็นเงินจำนวน 2,000 บาท ขอบบุญขอบคุณแม่ละไม้เนาะ หลายๆ เด้อ ขอบคุณคุณแม่ที่สนับสนุนลูก ก็มีกำลังใจเฮ็ดต่อเด้อพี่น้อง มีคนสนับสนุนเนาะ ขอบบุญขอบคุณ ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเนาะ ร่ำรวย ร่ำรวยเนาะ อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ การเงินการงานก็ขอให้ราบรื่นเด้อคุณแม่เด้อ นี่ก็เป็นถั่วเสี้ยนอุ้ยพี่น้องเอ้ยดกขนาดหมากถั่วนี่นะ ปลูกง่ายพี่น้องปลูกง่ายแม่บ่าวแพงหว่านสะไปโลดนี่นะ ขุดคุ้มขุดคุ้มแล้วก็หว่านลงหว่านลง แต่ว่าผลที่ได้หับนี่ก็หลายพี่น้องปลูกง่ายผมได้หับนี่ก็หลายเพราะว่ามันดกเนาะ โอ้ หยับยางอยู่พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่ง ดกดกพี่น้องดก ดกหลาย นั่นผักกาดพี่น้องอันนี้เป็นผักกาดหิน ผักกาดหิน ผักอีตู หรือว่าใบแมงลัก อันนี้เป็นผักชีลาวของบ่าวแพงเนาะ ที่หว่านไปได้ หามือแล้วพี่น้อง กำลังซ่อนขึ้นมาเนาะบ่าวแพงก็สิเอาเพื่องปกไว้ เพื่อให้ความชุ่มชื้นเนาะหดน้ำมือหนึ่งอยู่ได้สองมือพี่น้อง เพื่องสิให้ความชุ่มชื้นตลอด กำลังขึ้นเป็นขึ้นมาขยายอยู่พี่น้อง กำลังขึ้นตัวนี้กะ ที่บ่แพงปลูกไว้ตอนนั้นก็เริ่มสิเบิดเลยพี่น้องลกขายน้ำแล้วก็ให้พี่น้อง มากะแจกให้พี่น้องกะเหลือส่ำนี้พี่น้องเป็นบักซีไทย แต่บ่าวแพงก็มีโตทดแทนขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเนาะ ทดแทนเดี๋ยวเผื่อตัวนี้เบิด ตัวนี้ก็พอกินพี่น้อง นี่ ออกแล้ว พี่น้องผักซีไทย
เอามาเก็บถั่วเสียน
งามกำลังงามพี่น้อง นี่พี่น้องแม่บ่าวแพงเก็บมามันสิเป็นแนวนี้พี่น้องมาถั่วเสียนนี่ เม็ดงามงามพี่น้องตึงๆนี่ โตเก็บได้ก็เก็บได้แล้วพี่น้องนี่ออกมา หรือว่าถั่วเหลืองหรือว่าถั่วหยังอยู่ประเทศไทยเพิ่นฮ้อง ถั่วเหลืองบ่ เม็ดตึงๆแม่บ่าวแพงเก็บ เพิ่นสิทำการเก็บตัวที่ว่าแห้งแล้วมื้อนี้พี่น้อง เพิ่นหดสวนแล้วทำการเก็บตัวที่ว่าแห้งแล้วเนาะ เป็นข่า ต้นกล้วยหัวชิงไค หลายอย่างพี่น้อง แม่บ่าวแพงสิเก็บ ตัวนี้บ่าวแพงกำลังเพาะขึ้นมาเนาะเป็นลำไยกำลังใหญ่พี่น้อง ลำไย เบี้ยมะกรูด อันนี้เป็นต้นมะกรูดต้นมะนาว มะกรูดมะนาวพี่น้องนี่ เป็นยานางอันนี้ กำลังสิใหญ่พี่น้องซ้ำสิปลูก กำลังใหญ่ใหญ่มากในบ่าวแพงก็สิจัด พื้นที่สำหรับห้องหับเนาะรองรับ ต้นลำไย บ่าวแพงเอาไว้หลายเด้พี่น้อง กำลังเกิด บ่แพงบ่ได้ลกหญ้ามันเนาะ ขึ้นมาแล้วกำลังงาม เบี้ยมะนาวบ่าวแพง โอ้ยายอ้วนกำลังเก็บ ตัวเขียวก็เขียวเนาะพี่น้องเนาะ ตัวสุกก็สุก ตัวแห้ง
เพราะว่าเก็บสองซ้ำสามซ้ำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิแล <coughs> ซุกเป็นซ้ำมันเป็นถั่วห่อข้าวต้ม
ถั่วเหลือง
ถั่วห่อข้าวต้มแต่ว่ากินในมันได้เนาะพี่น้องเนาะแต่หมากมันอันนี้กินบ่ได้ ถั่วกินใน
เป็นถั่วเหลืองพี่น้องถั่วเห็ดนมเห็ดนะ
ตกคุ้มเด้อนะคุ้มนะ
มันไหมสบายดี
สบายดี เห็นได้ได อ้าทู่หัวหยองโหสบายดีไว้ สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีป่ะลุง
วันใหม่มาเฮ็ดหยัง
เก็บถั่วนะแม่
เก็บถั่วนะแม่
เก็บถั่วนำแม่บ่ เก็บซะเลย
โอ้ย
เก็บถั่วไว้ เก็บหมากแห้งๆเด้ออย่าไปเก็บหมากเขียวเด้อลูก อย่าเก็บหมากเขียวนะ
พี่มาเก็บหมากแหะนะแม่
ไม่เก็บหมากแห้งนำแม่พอ <coughs> อย่าไปกกหญ้าหำงู เนาะ
เก็บหมากแห้ง
กำลังพากันเก็บ
ถั่วข้างหน้าสิตัดเลยในกกขามน่ะสิตัดเอาเลย
พี่น้อง เก็บเอาถั่วเหี่ยมพี่น้องมาแพงก็กินได้นะ ในนะแซ่บพี่น้อง หอม หอมแซ่บ
โอ้โห
บ่าวแสงกำลังสิตัดต้นไม้ลงพี่น้องต้นขามเนาะ โอ้บางถั่วมันขึ้นไปอยู่ผู้พี่น้องสิตัดลงมาเอา ขึ้นไปผู้ร้ายขนาด
เอา ไปตัดเครือมันนะ ต้นมันบ่ทันสุก
ตัดลงพี่น้อง
ทำมาพี่
เอาหมักถั่ว
มันสิเอ็ดลงใส่หุ่นแล้ว
หลายขนาดพี่น้องเอ้ย ลงมาแล้วพี่น้อง เรียบร้อย นี่พี่น้อง มันใหม่อย่าไปเด็ด เด็ดในมันเหี่ยเบิดมันกรอบเลย เนาะ มันใหม่ซอยเก็บ มันใหม่มาซอยเก็บพี่น้อง
มากก็คือมันก็เอาไปตากซะก่อนก็ได้นะ หมากพวกนี้ได้ก็ นี่มันกรอบพอแห้ง
กรอบและแต่โคโพบเลยนี่
นี่ซ้ำนี่เขาเก็บนี่ซ้ำนี่แม่เก็บนะ
หมากเหลืองเนาะอันนี้มันแห้งแล้ว
แห้งแล้วเก็บนี่เอาแกะไปตากก็ได้ ปีหน้าเนี่ยไม่ต้องปลูกหล่นขึ้นอีก
พี่น้องหลายแท้ๆ
แค่ต้องสอบไม่ได้ห้องอีแดงอ่ะ ของเฮาน่ะไม่ได้ห้องกระต๊อบมาลาย ป้าดังงัวแบกกิน
ระวังสิพุดหัวตาได้
เดี๋ยวบ่าวแสงก็เปลี่ยนตีนเหล็กมาไถเนาะพี่น้องเนาะ รอเบิ่งรอชมเนาะว่าสิเฮ็ดหยังแหน่บ่าวแพง
จงไว้ให้ในเด้อได้บักถั่วนะจักทิพเศร้าใน ทิพในก็ได้จักสองสาม บ่
บ่าวแพงก็สิขอปิดคลิปเนาะ จังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดบ่าวแพงก็กล่าวคำว่าสบายดีเบิดสุขุสุคน
ไปดีพี่น้องข้ากระโต
สบายดี ก่อนเสียงหัวน้องวันใหม่
สบายดี
สบายดี
พี่น้อง